สวัสดีค่ะ มูเตทาลอตมาแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นของคุณราศีกุมนะคะ ราศีแม่หมอเอง ความรักบทที่เจ็ดประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือว่าหมวยอัดคลิปไปแล้ว แล้วหมวยต้องอัดใหม่นะคะ เพราะว่าชาวราศีกุมหมวยอัดไป แล้วคลิปมันไม่ save พอไม่ save มามากู้เสร็จก็ไม่มีเสียงนะคะสำหรับ episode แรกนะคะ episode ต่อไปก็ไม่นะคะสำหรับการแนะนำตัวเองแล้วก็ไพ่คู่ของคุณอ่ะตัวตนของคุณห้าใบแล้วก็ตัวของเขาห้าใบนะคะ เดี๋ยวหมวยจะเริ่มอธิบายใหม่เพราะว่าไพ่ยังไม่ได้เก็บนะคะไพ่ยังแบอยู่ ก็คือว่าตัวตนของคุณนะคะห้าใบเริ่มนะคะ ใบแรกก็คือสิบถ้วยนะคะ ใบที่สองคือ The Moon ใบที่สามคือหนึ่งดาบ ใบที่สี่คืออัศวิน ถือเหรียญนะคะ และใบสุดท้ายแปดเหรียญค่ะ ในตัวตนของคุณกุมนะคะ คืออยากมีครอบครัวแล้วแหละเออ ที่ผ่านมาก็มีสภาวะที่อึมครึมนะคะ อึมครึมกับตัวเอง รู้สึกเก็บตัวเงียบ แล้วก็สับสนอยู่นะคะ ว่าอยากมีความรักมาเมื่อไหร่ ณ ตอนนี้นะคะ คุณน่ะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักมากพอสมควรนะคะ ที่ผ่านมานะคะ มีทั้งผิดหวัง ถูกเขาทิ้ง ถูกเขาหักหลังอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาคุณน่ะอยู่คนเดียวได้ so strong มาก แล้วก็สามารถแบบหาเลี้ยงด้วยตัวเองได้ ยืนด้วยตัวเองได้ อยู่คนเดียวได้นะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการหาเงินนะคะ เก่งมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ แปดเหรียญ มีเงินเยอะด้วยนะ แล้วก็ต่อมานะคะ คู่ของคุณที่จะเข้ามานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรก สองเหรียญ The World เห็นไหม The World นี่อาจจะหมายถึงการติดต่อ อรู้จักกันมาทางติดต่อสื่อสารโลกโซเชียลออนไลน์ หรือไม่ก็ชาวต่างชาติได้นะคะ สามดาบ แล้วก็ Hierophant เน้นหนักไปเรื่องของชาวต่างชาติได้นะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วย เหมือนจะบอกว่าลักษณะของเขานะคะ จะมีทั้งจะมีสองประเภทก็คือว่าคนที่อายุมากกว่าและเป็นไปได้ก็คือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เขาจะเป็นลักษณะที่ มีสังคมวงกว้างนะคะ สังคมแบบว่าที่ระดับสูงค่ะ มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ทั้งคนอายุมากกว่าและคนอายุน้อยกว่านะคะ ให้ให้ดูลักษณะนี้นะคะ ที่จะเข้ามาและที่สำคัญเขาอ่ะ เจ็บหนักในเรื่องความรักเหมือนอย่างคุณกุมเนี่ยแหละ ก็คือรักมากลืมยากนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูง อาจจะเป็น มีตำแหน่งหรือไม่ก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ และหมวยขอทักอีกนิดนึงนะคะว่าคนที่อายุมากกว่าเนี่ยค่ะอาจจะเป็นม่ายหรืออาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ ก็ ให้ระวังนะคะ เพราะว่าไพ่ The World ขึ้นมาบางคนถ้าพบรักกันทางโซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูดีๆนะคะ อาจจะเป็นพวกสแกมเมอร์ก็ได้นะคะ เพราะว่า ตัดออกไปดีกว่า เพราะว่าโลกโลกตอนนี้ก็ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องรักแบบมีสติเนาะ ก็ต้องกลั่นกรองก่อนที่เราจะรักนะคะอืม และต่อมานะคะไพ่ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ถ้าเขาได้เจอคุณแล้วอ่ะเขาจะรักคุณมากเลยนะคะ เต็มไปด้วยหนึ่งถ้วยเขาจะพร้อมที่จะดูแลและ support คุณในทุกๆเรื่องนะคะ เห็นไหมหนึ่งถ้วยก็คือมีหัวใจเต็มเลย โอเค นั้นเรามาต่อนะคะ ก็ ต่อในเรื่องของ ไพ่ Oracle เลยนะคะ Romance Angel เขาจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะคะหมวยก็เปิดมาอีกแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ไง เป็นความรักที่ลักษณะนี้นะคะ เขาจะยอมให้คุณลำให้คุณสบายเพื่อที่เขาเหมือนแบบอยากจะได้ดูแลคุณนะคะ แล้วก็เรื่องราวทั้งคู่นะคะที่ผ่านมานะคะ แลกเปลี่ยน sharing inspiration กันนะคะ มันจะทำให้คุณได้เห็นกิมมิคตรงที่ว่าคุณได้ได้เห็นความคิดเขา อุปนิสัยเขา ความคิดเขาไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วก็ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้คุณทั้งคู่นะคะ วางใจในความรักครั้งนี้ ลองดูนะคะ ทุกอย่างมันจะ smooth แล้วก็ เป็นความรักที่ปลอดภัยอะค่ะ ความรักที่ไม่มีพิษไม่มีภัยเหมือนเด็กน้อยอะค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ ก็อย่างที่หมวยพูด ชอบสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นจริงๆ เปิดมาก็คือไพ่คู่บุพเพสันนิวาสนะคะ ถ้าคุณได้พบเจอแล้ว อันนี้คือคู่ที่ใช่นะคะ คู่ที่มาจากอดีตชาติแล้วมาเจอกันชาตินี้ด้วยความมั่นสัญญาที่ว่าจะรักกันตลอดไปนะคะ จะมีกันและกันตลอดไปนะคะ จากอดีตจนมาถึง ภพนี้นะคะ ชาตินี้นะคะ ก็จะได้เจอกัน และสำหรับคนที่ได้เจอกันแล้ว แล้วก็ได้มีการห่างกันไปนะคะ ได้เหมือนแบบห่างออกไป ก็แสดงว่าศีลยังไม่เสมอกันนะคะ ความห่างนั้นมันไม่ใช่ว่าห่างกันแล้วจบเลย เดี๋ยวจะได้มีการวนกลับมา หลังจากที่ว่าทั้งคู่นะคะ ได้มีการฟื้นฟูจิตวิญญาณให้มันสูงขึ้นแล้วกลับมาให้มันศีลเสมอกันนะคะ ก็จะมีเหมือนแบบ แชร์ริ่ง แล้วก็อาจจะ จูงมือกันทำอะไรให้มันเป็นในทิศทางเดียวกัน ให้ให้ให้ความรักที่มันแบบว่าได้โตขึ้นนะคะ เหมือนอย่างใต้สำรับนี้นะคะ ถ้ายังศีลไม่เสมอกันก็อาจจะต้องห่างกันสักพักนะคะ มันจะมีเหตุนะคะที่คนทั้งคู่อะค่ะ ไม่รู้หรอก เหมือนแบบว่าได้พูดขึ้นมาแล้วว่าโอเค จบแค่นี้นะ ห่างกันสักพักอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่ยังคงมีความรักกันอยู่ ถึงว่าจะห่างกันแต่จิตวิญญาณก็ยังสื่อถึงกันอยู่ ยังตามแอบตามส่องกันอยู่ ยังคงคิดถึงกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ลองดูนะคะว่าหลายๆคู่เขาก็เป็นเหมือนกันนะคะ ว่าห่างกันไปแล้วบางคนอาจจะเป็นปี บางคนอาจจะเป็นแรมเดือนนะคะ ก็กลับมาคุยกันได้เหมือนเดิม กว่าจิตวิญญาณข้างในก็คือยังจูนกันได้เหมือนเดิมนะคะ ก็เนี่ยนะคะหนึ่งถ้วยเต็มเลยเต็มไปด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็การดูแล support นะคะหมวยจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับคนที่อายุมากกว่าที่เข้ามาเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว อาจจะมีเป็นม่ายก็ได้นะคะ แต่ว่าในเรื่องวุฒิภาวะหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาอะคือระดับสูงนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคนที่อายุน้อยกว่าก็อาจจะเป็นคนที่แบบ เพิ่งอกหักมาเพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักมา เขาอาจจะฮีลลิ่งตัวเอง แล้วก็อาจจะมาเจอคุณกุมนะคะ แล้วก็ เป็นเป็นเด็กถึงจะอายุน้อยกว่า แต่ก็มีวุฒิภาวะในเรื่องของความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีตำแหน่ง ในเรื่องของพนักงานในเรื่องของงานประจำบริษัท หรือว่าเท่าที่หมวยมองเห็นก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ เขาก็มีมีมีของเขาระดับหนึ่ง แล้วก็มีแวดวงสังคมของเขาระดับสูงอย่างหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าเขาได้มาเจอคุณกุมนะคะ เขามีความรักให้เต็มเปี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านี่เห็นไหม คุณทั้งคู่เหมือนกันนะคะ ใต้สำรับก็คือสีดาบ ถูกหักหลังแล้วก็ broken heart มาพอสมควร รู้สึกแย่มากในเรื่องของความรักแล้วมาเจอกันนะคะ เรื่องราว story ที่ผ่านมานะคะ อดีตที่ผ่านมาช่างเจ็บปวดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้มาเจอคุณกุมอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ Oracle Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะ It is safe for your true love นะคะ Let go of control issue นะคะ อืม โอ้ย ตกขออนุญาตค่ะ Make the effort นะคะ Chemistry และ เห็นไหม ไพ่บุพเพสันนิวาสขึ้นมาอีกแล้ว แม่หมูชอบก็ก็อาจจะขึ้นมาตามที่แม่หมูชอบหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ หมวยเปิดมาเป็น energy นี้จริงๆก็คือว่า ถ้าเขาเจออ่ะ เหมือนอย่างที่หมวยบอกนะคะ ไพ่อันเนี้ยมันจะสันทัดกับไพ่ Oracle ไพ่ ไพ่ยิปซีจะสันทัดกับไพ่ Oracle ก็ตรงที่ว่าอันนี้มันคือความหมายเดียวกันนะคะ ที่หมวยบอกว่าถ้าคุณได้เจอเขาแล้วเขาจะมาดูแลคุณกุมนะคะ เพราะว่าเขาอ่ามีความรักให้เต็มถ้วยเห็นไหม เขาอ่ะอุ้ม อุ้มคุณกุมขึ้นบนหลังม้า แล้วก็เดินเท้าเปล่าแบกคุณกุมไปด้วยเส้นทางที่เรียบแล้วก็สะดวกสบายที่สุดนะคะ ไม่อยากให้คุณกุมนะคะลำบากนะคะ แล้วก็ เรื่องราวที่ผ่านมาสำหรับคุณทั้งคู่นะคะ ถ้าได้มาเจอกันพูดคุยกันแล้วอะก็ขอให้เหมือนแบบแลกเปลี่ยน inspiration กัน มันจะทำให้เหมือนแบบว่ามีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น แล้วอาจมันจะมีกิมมิคเล็กๆที่ว่าเราอะได้รู้ความรู้สึกนึกคิดของคู่ของคุณด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าความรักครั้งนี้จะผ่านหรือจะโอเคหรือไม่โอเคหรือเปล่านะคะ มันเป็นความรักที่ ปลอดภัย เป็นความรักที่เหมือนเด็กน้อยอะค่ะ ความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่อยู่กับคุณตลอดกาล เพราะว่า คุณมีเคมีต่อกันนะคะ แล้วอาจจะมีการเหมือนแบบว่าถ้าเจอปุ๊บแล้วมันใช่ แล้วเรามาจูนกันตรงแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นคู่บุพเพสันนิวาส อย่างที่หมวยบอกไปเหมือนอย่างคลิปของคุณธนูและคุณพิจิกนะคะว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วแล้วศีลเสมอกัน แล้วพอเราได้มาเจอกัน ก็อาจจะ ถ้าศีลเสมอกันนะคะ ก็อาจจะ forever นะคะ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ แล้วก็ แต่ถ้าศีลมาเจอกันแล้วศีลยังไม่เสมอกัน หมวยมาดูใต้สำรับเป็นไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผลักเราทั้งคู่ออกไปก่อน เพื่อเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณความคิดนะคะ ให้มันสูงขึ้นฟูขึ้นแล้วค่อยกลับมาเจอกันนะคะ กลายเป็นคู่นี้นะคะ คู่ที่บุพเพสันนิวาสก็อยู่ด้วยกันนะคะ ช่วยเหลือเจือจุนกันแล้วก็คอยเกื้อหนุนเป็นคู่สมพงษ์กันให้มันสูงขึ้นนะคะจนแก่เฒ่าแล้วก็ ลมหายใจสุดท้ายจากกันไปเลยนะคะ forever นะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากอะแล้วก็โอเค มันแบบว่า ราศีอื่นก็น่าจะอิจฉาคุณกุมเหมือนกันนะเนาะนอกจากราศีพิจิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะว่าคำตอบของนางฟ้านะคะจะให้คำตอบอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะคะ หมวยจะพยายามเปิดให้เท่าที่เปิดได้อ่านได้เท่าที่เปิดได้เพราะว่ามันมีเหตุที่ว่าหมวยพูดเกินกว่านั้นก็คือล้ำเส้นนะคะล้ำเส้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะคลิปก็ต้องมานั่งอัดใหม่เนาะแล้วก็โอเคไม่พูดเยอะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณเนาะอืม หมวยจะพยายามที่ไม่ให้พูดไม่ให้เชื่อในเรื่องของการงมงายมากแต่ว่า พลังของหมวยตอนนี้มันล้นแล้วก็ถ้าพูดเกินกว่าที่จะพูดได้ก็ อย่างอย่างที่เห็นนะคะต้องมานั่งอัดคลิปใหม่เนาะ Forgiveness ค่ะ Ask your angel นะคะ คุณสามารถขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยาเทพยดาประจำตัวประจำตนของคุณได้นะคะคุณกุมแล้วก็คู่ของคุณถ้าคู่ของคุณได้ฟังอยู่นะคะขอพรได้เลยค่ะช่วงนี้เป็นเวลาที่เอ่อเอ่อน่าน่าจะได้กลับมาโคจรคุยกันแล้วแหละเนาะ เขารอให้พรคุณอยู่นะคะ Choose a new direction เห็นไหมคุณทั้งคู่อ่ะต่างคนก็ต่างเลือกกันแล้วว่าใช่ไม่ว่า สิ่งรอบข้างจะเข้ามาคนจะเข้าหาคุณมาเท่าไหร่ยังไงมันก็ไม่ใช่อะค่ะยังก็ยังคงต้องรอคอยกันอยู่ยังคงต้องตามแอบตามส่องกันอยู่ตามคิดถึงกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ In the near future นะคะ Be active ได้มีการวนกลับมาแน่ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้คุยกันแต่สำหรับคนที่ศีลเสมอกันแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะว่าอนาคตนะคะจะ happy ending มากแล้วก็ smooth แล้วก็เดินไปแบบไม่มีอุปสรรคจริงๆเขาบอกว่าคนที่ห่างกันนะคะเขาบอกว่าถ้าคุณมั่นคงในคำมั่นกันแล้วตั้งแต่ชาติที่แล้วหรือถึงชาตินี้ก็เร็วๆนี้ในอนาคตนะคะทุกอย่างอ่ะจะ success ทุกอย่างจะเปิดทางให้ขอเพียงแต่ว่าคุณน่ะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวคุณอยู่ไม่ว่ากายเราไม่ว่าเทพยดาที่เรายังมองไม่เห็นนะคะทุกคนมีหมดนะคะโอเค เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณกุมภ์บ้างนะ ความรักดีความรักดี หรือว่าหมวยสื่อสารดีก็ไม่รู้เนาะทุกราศีเลย ความรักดีนะคะ เจมินายนะคะราศีมิถุน และ จูปิเตอร์ค่ะ ราศีธนู และ ไฟโก้นะคะ ราศีกัน ราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณกุมนะคะ ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู และชาวราศีกันนะคะ ถ้าตรงหรือไม่ตรงอย่างไรก็อย่าลืมนะคะ หมวยดูแบบ general reading อาจจะตรงกับคุณกุมบางท่าน และอาจจะไม่ตรงกับคุณกุมบางท่านนะคะ ถ้าอยากแม่นจริงๆนะคะ ก็ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ ดูแบบส่วนตัวนะคะ ดูแบบ private นะคะ ได้ฟังเสียงจริงตัวจริงเลยนะคะ แล้วก็โอเค แล้วก็อย่าลืมนะ ช่อง YouTube ของหมวยนะคะ อย่าดูเพียงอย่างเดียว กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ และมาคอมเมนต์หมวยกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ มี pop-up เด้งเตือนนะคะ ว่าหมวยคลิปใหม่มาแล้วนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ คุณกุมฟังแล้วแช่มชื่นไหม จะได้มี energy พบกับรักครั้งใหม่ที่ forever นะ บ๊ายบายค่ะ